ขอเชิญผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย มาศึกษาพระเครื่องวัตถุโบราณที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธให้คงอยู่และสืบไป พระรอดพิมพ์เล็ก มหาวัน กุวัดมหาวัน จังหวัดลำพูน ปางมารวิชัย เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี เป็นพระเนื้อดินเผาและเนื้อผงหิน มีเนื้อหลายสี เช่น สีแดง เขียว ขาว เขียวหินครก สีพิกุล และอีกหลายสีด้วย แต่เนื้อหาของพระรอดจะแตกต่างกัน พระรอดมีความละเอียด กุเก่ามีความหนึกนุ่มกว่ากุใหม่ มีความแห้งแกร่ง ทั้งกุเก่าและกุใหม่ การศึกษาพระรอดหากเข้าใจพระเนื้อดินทั้งหมด ต้องดูจากพระรอดของจริงหลายๆองค์ เนื่องจากพระรอดเป็นพระกุฝังดินมานานกว่า 1,000 ปี ผิวองค์พระจึงมีคราบดินกุจับแน่น ล้างไม่ออก บางองค์จะมีราลักสีดำเกาะจับตามองค์พระ จุดชี้ตำหนิพระรอดพิมพ์เล็กมหาวันดังนี้ ตำหนิที่ 1 ขอบด้านบนสอบเข้าหากัน ตำหนิที่ 2 ปลายพระเกศมีติ่งโพชี้ขึ้น ตำหนิที่ 3 ใต้ภานุด้านซ้ายองค์พระมีเส้นเอ็นคอวิ่งโค้งลงมาจรดไหล่ ตำหนิที่ 4 นิ้วหัวแม่มือองค์พระมีรอยถูกตัดขาด และตำหนิที่ 5 ฐานอาสนะเป็น 3 ชั้น ชั้นล่างสุดมักโดนก้นฐานบี้เลือนไป พระรอดมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักผู้นิยมชื่นชอบและสะสมกันมานาน เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นพุทธประติมากรรมสูง ยากที่พุทธประติมากรรมอื่นใดเทียบได้ ด้านพุทธคุณเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงประพันชาตรี ขอขอบคุณท่านผู้ชมพระเครื่องพระบูชาไทย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำ 8.5 นาโน อัลคราดริงค์ น้ำด่างโครงสร้างบริสุทธิ์ โมเลกุลขนาดเล็ก H3O2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น